เท้าชิดพนมมือสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะหนูจะมาโชว์เพลงเกี่ยวกับโควิดนะคะ ของบ้านครูดาวนะคะ เต็มที่นะคะคนดี เอาเลยค่ะ นี่เอาเอาเอาสวยค่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะอ่ะ
แค่คำเดียว
เก่งค่ะ
ต่อไปเป็นภาษา
ไอไอไอเก่งค่ะสวยทุกคนค่ะเยี่ยม ใส่ให้ก้นหลุดค่ะลูกขา
ไปที่ไหนวะ
ใส่ให้ก้นหลุดค่ะลูกขา เอาเลยให้ก้นหลุดคนละข้างค่ะโอเค เท้าชิดพนมมือ ขอบพระคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะคะ ไม่สวยเลยเอาใหม่สิขอบพระคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์พวกผมด้วยนะคะ ส่งจุ๊บหน่อยแล้วจุ๊บจุ๊บ